สวัสดีครับทุกท่าน เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมเซียวโยจากศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับผม ร้านที่ขายแต่รถดีราคาถูก แล้วก็มีคุณภาพอย่างยอดเยี่ยมครับ ร้านเปิดมา 30 ปีแล้ว รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้ก็เช่นเดิมครับ มีรถมาเสนอกันอีกแล้วครับผม กับเจ้า Isuzu D-Max All New นะครับ 1.9L Blue Power Hi-lander นะครับ ปี 2562 นะครับผม ปี 2019 นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับไมล์เพียงแค่ 40,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม ราคาถูกมากๆครับ เพียงแค่ 508,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้อุปกรณ์ครบครันเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี daylight นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ มาด้วยกระจังหน้านะครับ แบบโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีขาวนะครับ สวยมากเลยทีเดียวนะครับ ใครที่หาอยู่รับรองไม่ผิดหวังครับนะฮะตัวรถสภาพดีมากๆครับ มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับผม คันนี้เปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะครับ แบตใหม่ครับผมวันรับรถก็คือแบตใหม่ให้ไปเลยนะครับ ส่วนกระจกข้างนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับผม ตกแต่งมาด้วยคิ้วนะฮะอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มือจับก็โครเมียมมาเรียบร้อยนะครับผมนะนี่คือรถสภาพเดิมๆนะครับ ใหม่มากๆเลยทีเดียวนะครับ ใครที่หาอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม กับ Isuzu D-Max All New นะครับ 1.9L hi-lander ปี 2019 คันนี้นะครับ 508,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะต้องบอกว่าสีขาวเป็นรุ่นที่ค่อนข้างหายากหน่อยนะครับ ใครที่หาสีขาวอยู่ต้องรีบตัดสินใจนิดนึงนะครับผม โอเคไหมครับ ภายนอกสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูภายในด้วยกันครับ โอเคนะครับ รุ่นใหม่ก็จะเป็นรุ่นแบบ Open Cab นะครับผม แคปสามารถเปิดได้นะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับผมคู่หน้านะครับ แล้วก็เบาะหนังนะครับ ตรงส่วนหลังด้านหลังนะครับผมทุกอย่างยังสวยนะครับ ยังสมบูรณ์ยังดีอยู่เลยนะครับดูรอบๆด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเพดานต่างๆนะครับ ยังสะอาดใสนะครับ ไม่สกปรกนะครับมีช่องไว้ให้เราเก็บแว่นด้วยนะครับ ทุกอย่าง perfect ใช้ได้ครับผมต้องบอกว่าใช้ได้ดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับมาด้วยคอนโซลหน้านะครับที่สวยงามอันนี้เลยครับพี่คอนโซลหน้าที่สวยงามนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ กระจกสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับผมส่วนไฟหรี่นะครับไฟนะใช่ครับนะก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ไฟหน้าสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับผมนะเป็นไงบ้างครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับมาด้วยเกียร์ 6 สปีดนะครับ มาด้วยเกียร์ 6 สปีดนะครับคันนี้มาด้วยเกียร์ 6 สปีดนะครับ มาด้วยเกียร์6 สปีดนะครับก็ระบบแอร์ก็สามารถหมุนได้เลยนะครับปรับเท่าที่เราต้องการได้นะครับ นะฮะสงวนเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 40,000 ครับโทษครับ 49,560 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับกับเจ้า All New D-Max คันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยแล้วก็ใช้งานน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าด้วยกันนะครับว่ารถคันนี้มันน่าสนใจแค่ไหนกันนะครับ นะฮะสวยจริงๆนะฮะ ต้องบอกว่าเครื่องยนต์นะครับใช้งานดีนะครับเผาไหม้สมบูรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับยังมีรับประกันศูนย์นะครับถึงปี 2022 นะครับผมนะฮะนี่ปี 20 เนาะนะครับเพราะปี 19 นะครับรับประกันศูนย์นะครับอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปียังเหลือๆอีกนะครับอีก 50,000 กิโลนะครับนะแบตเตอรี่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับท่านซื้อไปนะครับผมเปลี่ยนใหม่ให้ทันทีนะครับแบตเตอรี่ใช้งานยาวๆไปครับผมอีก 3-4 ปีค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับรถเดิมนะครับรับประกันไม่มีชนพลิกคว่ำ 1,000,000%นะผมให้ 1,000,000%เลยนะครับไม่ต้องร้อยเลย ให้ 1,000,000%เลยนะครับนะครับทุกส่วนนะครับเดิมหมดทุกอย่างนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับเจ้า Isuzu D-Max All New 1.9 L hi-lander ปี 2019 คันนี้นะครับ นะใครที่สนใจนะครับทักทายหาผมได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับเพจนี้หรือ Facebook นะครับของผมนะครับถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับเจ้าคันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมราคาเพียงแค่ 508,000 บาทนะครับใช้เงินออกเพียง 23,000 บาทเท่านั้นเองนะครับดาวยิ่งมากงวดยิ่งต่ำนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ